โอเครอห้อง1 นาที ตัวเดิมไหม สามตัวเดิมเนี่ย เขารู้สึกว่ามันเฟี้ยวมากเลย
ขอว่าเข้าใหม่ ให้ ให้เสียงมันเสถียร
อืม
ได้ยินเสียงเขาปกตินะ
เออได้ยินได้ยิน
อาคี
มาแล้วอุ้ยเจอเร็วอะกูอย่างชอบเลย
คนเริ่มมาแล้วไงมันเริ่มเที่ยงแล้ว
อุ้ยมีคนจะขึ้นอ่ะสู้ๆนะสองคนแล้วนะ
เอาเดี๋ยวเราเรียกอีไล
เหลือเราสินะ
อี ไลอีไลไหวเนี่ยเขาจะเริ่มโคได้แล้วแหละฝั่งนู้นน่ะ
นั่นสิ เราเชื่อใจเขาเราเชื่อใจเขาพี่จีนเลยนะเว้ย
เลย เฮ้ยจีนโซโล่ไม่ค่อยเก่งนะจริง คนจีนโซโล่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
<laughs> ตอนนี้รีบเล่นรีบออกกันเถอะไปไปเดี๋ยวเราปั่นเองตับไปที่ไม่เดินเจอคนแรก
ไม่ใช่อะไรหรอกเบนอยากขึ้นแรงใช่ไหม
ใช่กูอยากขึ้นแรง เคาะหัวหมาอุ้ยตายแล้วตาแจ็ควิ่งมาทางนี้ด้วย อุ้ยไม่ไม่ไม่มันไปโบสถ์ใหญ่มันไปโบสถ์ใหญ่
ไม่ใช่โบสถ์ใหญ่เขาอยู่อีกฝั่ง โบสถ์ใหญ่
นันนี้มันเฉียงตัวมาเอ๊ะมันอยู่แถวไหนนี่
ฝั่งนี้ก็เป็น
โอเคเราอยู่สุสานตอนนี้มันไล่น้องอยู่
โอเค
ขยันส่งข้อความหน่อย
จะเรียกไอ้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งว่าไงอ่ะฝั่
ฟังไหน
งที่ไม่ใช่สุสานอ่ะจะเรียกมันว่ายังไงดีวะ
กำแพงแตกแล้วกัน
เออกำแพงแตกเรียกงั้นอ่ะ
เออแต่มันก็มีกำแพงแตกอีก หลังโบสถ์ใหญ่เอาไหมหลังโบสถ์ใหญ่กำแพงแตกตรงหลังโบสถ์ใหญ่อะ
อืม
หรือเรียกว่าหลุมข้างเครื่องดี
ถ้าหลุมมันเกิดฝั่งนี้ก็เรียกว่าอย่างนั้น
ไม่ไม่เรียกว่าหลุมข้างเครื่องอ่ะมันจะจำง่ายกว่าไหม
ก็ดี หรือไม่ก็เรียกมันว่าฝั่งเยอะก็ได้เรียกมันว่าฝั่งไม้ก็ได้นะจริงๆเพราะไม้ฝั่งนี้เยอะมาก
อืม น้องอยู่ตรง หลุมข้างเครื่อง น้องฉี่ออกมาแล้วกำลังไปกำแพงแตก
เอา เอา เอาตีไม่โดนได้ยังไง แจ็คเป็นอะไรเนี่ย
ไม่นะใครพาไม้ผิดด้านพอดีเลย
ใครพับไม้ผิดได้แล้วโดนตีไม่โดนนะแจ็คเป็นเปอร์
<laughs>
ยังไม่ตี
สวัสดี
อุ้ยไม่โดนได้ไง อุ้ยอยากสูดอากาศเลย
มาท่านี่ใครพี่จีนเนาะเออ
ใช่
เขาจูกันอยู่แถวนั้น
อุ้ยไม่โดนได้ไง
แก้วปั่นอยู่แถวไหน
เขาอยู่พรมแดง
พรมแดงโอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปแถวนั้น
ทำไมโอ้โหเขาจะเปิดตัวแล้ว
แบงค์จะไปพรมแดง
ไม่เหลือ
น้องจะไปพรมแดงระวังนะ
โอเคไม่เป็นไรเขารอเก็บมุกด้วยแหละ
เพราะว่าแถวนั้นไม้หมดแล้ว
ใครเป็นตัวเขา
เล่นไม้ให้หมดไปเลย เล่นไม้ให้หมดหมดไปเลยไม่มีใครจุกต่อแล้ว
เออเอาไม้ให้หมดแบบเลยแบงค์5 เครื่องเอา
เดี๋ยว
เอ้ยมาท่าไปแล้วมาท่าไปแล้ว เฮ้ยรู้หน้าที่อะไรอย่างชอบเลย
โอเค เนี่ยเขาเตรียมจุดเครื่อง
อือหือเธอเตรียมจุดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ประตูกว่าไง
โอเค นะเครื่องนี้เขาปั่นเสร็จเลยแล้วกัน
มาท่าอย่าโดนช่วยนะ
โอเค
มาท่าโอ้ยมาท่า มาท่าช่วย
สวย
โอเคเขารอเปิดตรงบ้านเล็กแล้วกัน
อืม
มาตามผมไม่ก็ไปตรงประตูพรมแดง
ไปตรงประตูพรมแดง
อืมกูเอง
เอาไม่พี่ปิงตามผม
ไม่เป็นไรหรอกแรก
ตามแทน
อ๋อแก้ว
ถ้ามีบิงไม่ได้นี้ก็จับเขาไม่ได้หรอก
ไม่มาท่ามาบัดดี
ไม่ได้มา
ไปไหนอะมาท่ามึงมาตรงนี้ก่อน
ไม่ทันไหมทัน
มาท่าไปไหนอะ มาท่าวิ่งไปไหนลูก
จะหลุดไหม
หลุม
ถ้าจะออกหลุมบอกนะ
ยังไม่รู้เลยว่าหลุมอยู่ตรงไหน
เขายังไม่ได้ดูตรงหลุมศพเลยอะ แต่เหมือนมาท่าจะไปดูหลุมนะเมื่อกี้
อ่ะเขาเจอหลุมแล้ว
จะออกไหม
ออกออกออก
โอเค
อ้า
รอดไหม
อย่าบอกนะว่า
ชอบอะไลแบบไล
โอ้กวางสี่แล้วครับ
เย้
ตอนนี้มีคะแนนลดไม่รู้จะลดยังไง
อุ้ย อุ้ยเล่นอีกสองตาอุ้ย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 